สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจจะมา แนะนำ วิธีการเล่นเกม CodeCombat ในด่านที่ 16 นะคะ ด่านนี้ เรากดเข้าเกมแล้วเราก็กดเล่น
For the win!
อันนี้ก็จะเป็น อาวุธที่เราได้มาในด่านต่างๆที่เราเล่นแล้วก็สะสมเพชรมานะคะ ถ้าเราจะกดใช้งานเราก็ดับเบิลคลิก นี่ แต่ไม่เอา เราจะใช้หมวกอันนี้ เพราะว่า มันจะได้เข้ากับชุดเรา แล้วเราก็กดเล่น
Code Combat.
นี่ก็คือ target ที่เราจะต้องเล่นใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าในด่านนี้เรามีศัตรูอยู่ 3 ตัว นั่นก็คือ Crash Gert แล้วก็ Ursa นะคะ อันนี้เขาก็จะให้เรามา ใช้ฟังก์ชัน อันดับแรก เราจะเห็นว่าในด่านนี้เขากำหนดค่าชื่อของศัตรูมา ให้ใน ชื่อของ enemy ก็คือศัตรูตัวที่1แล้วนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้ให้เรา ใส่ชื่อของศัตรูโดยตรง แต่ว่าเขาจะให้เรา ใส่ชื่อ ค่าที่เราแทนชื่อตัวศัตรูลงไป เรามาใช้ฟังก์ชัน y2 พอเราพิมพ์มันขึ้นมาแล้วเราก็กด enter ได้เลย เสร็จแล้วให้เราใส่ enemy เท่ากับ enter เสร็จแล้วเราใช้คำสั่ง if นะคะ if เสร็จแล้ว ตัวดำเนินเรื่องของเราก็คือตัวฮีโร่ของเรา ให้เราใส่ ฮีโร่ attack โจมตี enemy เสร็จแล้ว เราจะเห็นว่าเขาให้ enemy เรามา เราก็ใส่ enemy ที่1ก็คือ Quest ในตัวแรก เดี๋ยวเราก็ทำเหมือนเดิม ฮีโร่ โอเค เสร็จแล้วเราก็กด
I see you.
run ได้เลย
Attack! I don't see anyone.
ว้าว เท่านี้แล้วก็ win เสร็จแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นเพื่อรับเหรียญด้านหลัง